บทที่3 ตั๋วใบสุดท้าย อากาศภายนอกบานหน้าต่างกระจก บัดเดี๋ยวแจ้ง บัดเดี๋ยวมืด ลมฝนเพิ่งทิ้งช่วงไปไม่ถึง10 นาที แต่ก็พยากรณ์ได้ไม่ยากว่า อากาศคงผันผวนเช่นนี้อีกหลายวัน นานๆจะเห็นนักท่องเที่ยววิ่งฝ่าสายฝนมาหลบใต้กันสาดสักคน ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม จัดเป็นฤดูที่เรียกกันว่าโลซีซั่นของสมุยทีเดียว เพราะเกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะอ่างทอง และบริวารกำลังถูกกระหน่ำด้วยมรสุมอย่างหนัก มีก็แต่นักท่องเที่ยวที่ไม่ศึกษาข้อมูลฤดูกาลให้ดีเท่านั้นที่พลัดหลงมาฉลองปีใหม่ที่นี่ แม้แต่คนบนเกาะเองก็ยังหลบพายุไปเที่ยวเสียที่สุราษฎร์ธานี หาดใหญ่ หรือเลยไปเยี่ยมลูกหลานในเมืองกรุง เสียงฝนร่วงกราวกระทบหลังคาสังกะสีอีกครั้ง สายลมกรรโชกแรงจนต้นมะพร้าวริมหาดเอนลู่พร้อมกัน ฝนตกอีกแล้ว ชายคนขายตั๋วหลังเคาน์เตอร์พูดลอยๆเหมือนจะบอกตัวเองแต่ตายังจ้องที่จอเกมกดในมือ หญิงสาวผิวเข้ม แต่งกายแบบนักท่องเที่ยว ที่กำลังยืนท่ามกลางสินค้าที่ระลึกห่างออกไปเหลือบตามองไปนอกหน้าต่างหน่อยหนึ่ง พอให้รู้ว่า คำบอกเล่านั้นมิได้สูญเปล่า เธอกำลังเลือกชมผ้าบาติกรูปปลาทะเล รถสองแถวติดป้ายหน้าทอนหาดละไมแล่นมาโดดเดี่ยว คนขับก้มตัวหน้าอกแทบชิดพวงมาลัยเหมือนเบื่อหน่ายบรรยากาศเต็มแก่ เขาเหยียบเบรกเมื่อถึงหน้าร้านที่มีสติ๊กเกอร์ติดข้อความ ตัวแทนจำหน่ายตั๋วทุกประเภทฝรั่งอ้วนวัยราว40ท่าทางทะมัดทะแมงกระโดดลงจากท้ายรถ พร้อมกระเป๋าเดินทางใบโตวิ่งเข้าหลบฝนใต้กันสาดเขาเป็นผู้โดยสารคนเดียวบนรถสองแถวจากบังกะโลริมหาดคันนี้หลังจากชำระค่าโดยสารเรียบร้อย ฝรั่งนักท่องเที่ยวก็ผลักประตูกระจกเข้ามาในร้านพร้อมละอองฝนและอากาศความชื้นสูง ทำให้กลิ่นหอมแปลกๆโชยตามเข้ามา หญิงสาวเงยหน้ามองเมื่อเห็นว่ามีคนกำลังจะเข้ามา จึงก้มลงหยิบกระเป๋าสัมภาระเดินไปที่เคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วทั้งสองเดินถึงเคาน์เตอร์ขายตั๋วพร้อมกันพอดี ซื้อตั๋ว ทั้งสองพูดหันมองหน้ากัน ฝรั่งยิ้มให้หญิงสาวท่าทางพึงพอใจผิวเข้มสีน้ำผึ้งป่า ผมดำยาวเคลียไหล่และการแต่งตัวที่ดูทันสมัยเอาการ แม้จะมีลักษณะคนพื้นเมืองอยู่บ้างเช่นเสื้อแขนกุดลายดอกไม้สีสดใส ที่กลับขับให้เธอดูงามเด่นมีชีวิตชีวา ชายหนุ่มคนขายตั๋ว ละตาจากจอเกมคอมพิวเตอร์ในมือ มองคนทั้งสอง อะไรนะครับ เขาถามด้วยภาษาอังกฤษแปร่งกับฝรั่งอ้วนผู้ดูคล้ายเป็นนักธุรกิจที่หลบหิมะมาเมืองไทย คนไทยมักเอาอกเอาใจฝรั่งก่อนคนชาติเดียวกัน คือ ฝรั่งหนุ่มใหญ่ทำท่าลังเล หันมองดูผู้หญิงพื้นเมืองตาโตที่จ้องหน้าเขาอยู่เรามาซื้อตั๋วเขาใช้คำว่าเรา ตั๋วอะไรเดินทางเมื่อไหร่ครับมิสเตอร์ ฝรั่งผายมือไปทางผู้หญิง ไม่ชอบใจที่คนขายตั๋วถามเขาก่อน สังคมของเขาต้องให้เกียรติสุภาพสตรีเชิญคุณผู้หญิงก่อนครับ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรามาถึงพร้อมกัน ใครก่อนก็เหมือนกัน สำเนียงของเธอแปร่งเหมือนชายขายตั๋วแต่การใช้ภาษาดีกว่า เธอดูเป็นผู้หญิงน่าคบหาสมาคมคนหนึ่งทีเดียว เสียดายที่ที่นี่มีแต่ฝนไม่สวยงามเหมือนภาพในคู่มือการท่องเที่ยวแต่ ถ้าติดเกาะอยู่กับเธอตรงหน้า2 ต่อ 2คงคล้ายนิยายรักเรื่องเกาะสวาทหาดสวรรค์เลยทีเดียว เธอยิ้มเมื่อเขายักคิ้วหลิ่วตา ดูจะมีใจให้มิใช่น้อย เขาจึงคะยั้นคะยอให้เธอเป็นผู้รับบริการก่อนตั๋วเครื่องบินเที่ยวเช้าไปกรุงเทพหนึ่งที่ค่ะ เธอพูดเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อให้ฝรั่งได้มีส่วนในการสนทนา นั่นเป็นมารยาทที่ดีแล้วคุณล่ะครับชายคนขายตั๋วถามฝรั่ง เหมือนกัน ชายที่เคาน์เตอร์ทำสีหน้ายุ่งยากเขาวางเครื่องเล่นเกมกดในมือ แล้วใครมาก่อนใครล่ะ ก็มาถึงพร้อมกัน คุณบริการใครก่อนก็ได้ เขาขมวดคิ้ว ไม่ได้หรอก ผมต้องบริการคนที่มาถึงก่อน ปกติจะต้องเข้าคิวเพื่อแก้ปัญหา เขาชี้มือที่ป้ายหน้าเคาน์เตอร์ คุณบริการคนต่างชาติก่อนเถอะฉันรอได้ เธอหันมายิ้มให้ ต่างฝ่ายต่างมีทีท่าถ้อยทีถ้อยอาศัย ฝรั่งอ้วนนึกชอบใจหญิงไทย คืออย่างนี้ ไม่ใช่ว่าผมเรื่องมากดอกนะแต่เผอิญตั๋วเครื่องบินเหลือเพียงที่เดียว ผมจำต้องให้คนที่มาถึงก่อน คำว่าตั๋วเหลือที่เดียวเหมือนระเบิดตกกลางวง บรรยากาศเปลี่ยนไปทันที ฝรั่งหนุ่มใหญ่คิดถึงเวลาที่ต้องมาเสียบนเกาะโดยไม่จำเป็น ก่อนหน้านี้เขาฝันว่าจะได้มานอนบนชายหาดขาว น้ำทะเลใสสงบนิ่ง มีหญิงผิวสีแทนเกลียคลออยู่ใกล้ๆท้องฟ้าไร้เมฆปล่อยแสงอาทิตย์อบอุ่น สัมผัสผิวซีดกลายเป็นสีน้ำตาลสวยให้เพื่อนที่นิวยอร์กอิจฉา ไม่นึกว่าต้องมาพบกับอากาศวิปริตแถมยังมีโทรเลขตามตัวให้กลับไปนิวยอร์กด่วนเสียอีก นับเป็น holiday ที่แย่จริงๆถ้าโชคดีได้ตั๋วเข้ากรุงเทพเช้านี้ ก็ยังมีเวลาตระเวนราตรีพัดพงอีกสักคืน ค่อยนอนเอาแรงบนเครื่องก็ได้ ถ้าว่ากันแบบละเอียดละออจริงๆ <coughs> เขากระแอมนิดหนึ่งพอเป็นพิธี ผมอาจมาก่อนสักก้าวหนึ่ง ไม่ทราบคุณผู้หญิงจะเห็นด้วยหรือไม่ครับ เธอมีสีหน้าปั้นปึง ความข้อนั้นฉันไม่อาจเถียง ถ้าเราจะวัดกันที่ว่า ใครเดินมายืนหน้าเคาน์เตอร์ก่อนกัน เพราะขาของคุณยาวกว่า แต่ถ้านับว่าใครมาถึงร้านนี้ก่อนแล้วก็ เชื่อว่าฉันมาก่อนแน่ เพราะฉันมาถึงกว่า15 นาทีแล้ว เพียงเสียเวลาซื้อสินค้าอื่นอยู่ บรรยากาศถ้อยทีถ้อยอาศัยได้เปลี่ยนเป็นแก่งแย่งกันไกลๆแล้ว เอ๊เอาไงดี เมื่อครู่คุณบอกให้ผมบริการผู้หญิงก่อนใช่ไหม ใช่ ฝรั่งอ้าปากค้าง สีหน้าไม่ยินยอม แต่นั่นเป็นเพราะผมไม่ทราบว่ามีตั๋วเหลือใบเดียว แต่กระนั้นก็เถอะ ผมยินดีสละตั๋วอันเป็นสิทธิ์ของผมให้แก่สุภาพสตรีผู้นี้ หากคุณสามารถจัดหาตั๋วเที่ยวถัดไปที่ถึงกรุงเทพก่อนค่ำได้ เสียใจมิสเตอร์ เครื่องบินจากเกาะมีเพียงวันละเที่ยวเดียว เว้นแต่คุณจะไปขึ้นเครื่องบินที่สุราษฎร์ธานี ซึ่ง เขามองดูคลื่นใหญ่ในทะเล คงเป็นปัญหาอีก เพราะคุณต้องขึ้นเรือเฟอร์รี่ก่อนเที่ยง หรือขึ้นเรือด่วนไปให้ทันเที่ยวบิน แต่ผมไม่คิดว่าจะมีใครกล้าแล่นเรือฝ่ามรสุมออกไปตอนนี้หรอกนะ ก่อนหน้านี้เรือเคยแตกกลางทะเล ผู้โดยสารถูกมรสุมกลืนหายไปจำนวนมาก ถ้าให้มิสเตอร์ท่านนี้ลองไปซื้อตั๋วที่สนามบิน จะเป็นไปได้ไหมคะ น่าจะยังพอมีเหลืออีก หญิงสาวเริ่มแสดงความเป็นเจ้าของตั๋วใบสุดท้ายบ้าง ตั๋วหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ เพราะคนบนเกาะบินไปฉลองปีใหม่ที่กรุงเทพเผอิญที่ร้านผมเป็นตัวแทนจำหน่าย เพื่อนที่จองเลื่อนการเดินทางก็เลยเอามาฝากที่ร้านขายให้ เพราะตั๋วนี้เป็นโควต้าของร้านเรา เขาเอามือเคาะโต๊ะตึกตรอง มองหน้าลูกค้าทั้งสอง เอาไงดี หรือเราจะพิจารณาความจำเป็นว่า ใครต้องเข้ากรุงเทพในวันนี้ ฉันค่ะ หญิงสาวชิงตอบเป็นภาษาไทย ฝรั่งท้วงว่าให้พูดอังกฤษ เพื่อเขาจะได้เข้าใจและร่วมแสดงความคิดเห็น ฉันต้องกลับกรุงเทพวันนี้ เพราะสำนักงานใหญ่เรียกตัวเข้าไปเคลียร์บัญชีปิดงบประจำเดือนด่วน ถ้าเข้าไม่ได้มีปัญหาแน่ เธอทำหน้าทุกข์ร้อน ผมก็เช่นกัน ลูกความที่นิวยอร์กเรียกตัวด่วน ผมต้องขึ้นเครื่องบินกลับอเมริกาพรุ่งนี้ตี 5ผมจำเป็นมาก ชายคนขายตั๋วเกาหัว ดูคุณจะจำเป็นกันทั้งคู่เชียวนะ อันที่จริงเมื่อครู่ถ้าเข้าแถวกันให้เรียบร้อยปัญหาคงไม่เกิดผมคงตัดสินไม่ได้หรอกว่าใครมาถึงก่อนกัน เพราะคุณทั้งสองยืนเฉียงเฉียง เอ๊ เอาไงดี เขาพึมพำคำว่าเอาไงดีซ้ำๆซากๆลูกค้าหญิงชายลอบมองกันแบบคุมเชิงสงวนท่าที อันที่จริงตั๋วใบนี้เป็นของผู้โดยสารที่เปลี่ยนใจเลื่อนการเดินทางเมื่อครู่นี้เอง ถ้าขายให้ใครไม่ได้ ก็ต้องถูกปรับตามระเบียบหรือผมจะโทรถามให้เขาเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะขายตั๋วใบสุดท้ายให้กับใครดี ได้เลย หญิงสาวรีบสนับสนุน ถามเขาว่าจะขายตั๋วให้ชายฝรั่งหรือหญิงไทย เธอเน้นความเป็นชายหญิงและฝรั่งไทย ฝรั่งอ้วนรู้สึกเสียเปรียบคนชาติเดียวกันย่อมช่วยกันเป็นธรรมดา เขาต้องชิงเอาชนะก่อน อันที่จริงก่อนเดินทางเขาได้ยินมาแล้วว่า ประเทศด้อยพัฒนามักมีธรรมเนียมยัดเงินใต้โต๊ะเพื่อให้งานคล่อง บอกเขาด้วย ว่าถ้าเขากรุณาขายให้ผม ผมยินดีเสียค่าปรับแทนให้ ฉันก็เช่นกัน ค่าปรับเท่าไหร่ ฝรั่งควักธนบัตรใบละ104ใบออกจากกระเป๋า พอไหม ถ้ามีเงินเหลือผมยกให้คุณไปเลย หญิงสาวเปิดกระเป๋าเงิน ควักใบสีม่วงออกมาวาง ฉันให้หมดไม่ต้องทอนแล้วกัน คนขายตั๋วทำหน้าดีใจ ส่วนฝรั่งอ้วนงงเขาไม่ชินกับธนบัตรไทยเลยไม่รู้ว่าเธอจ่ายเงินมากกว่าเท่าไหร่แต่ครั้นอ่านเลขธนบัตรเห็นว่ากำลังเสียเปรียบเขาก็ควักใบละ50ออกมาอีก3ใบ550 บาทผมให้คุณ หญิงสาวดึงใบละ100ออกจากกระเป๋าอีกใบ600เอาไปเลย เธอทำหน้าปั้นปึงเอาตั๋วมา ฝรั่งอ้วนนับเงินช้าๆ เขาค่อยๆเรียนรู้ว่าแต่ละใบมีค่าเท่าไหร่ เขาหยิบใบสีแดงออกมาอีก นี่ของผมเป็นเท่าไหร่นะ650 บาท เอาไปอีก100 700เธอเกทับนักธุรกิจตัดสินใจหยิบใบละ100ออกมาอีก2ใบเพื่อจบปัญหา พอไหมแค่นี้ เขาเห็นในตาหวั่นไหวของหญิงสาว เธอนิ่งเงียบตกลงคุณได้เพิ่มอีก850จากราคาตั๋ว ผมคิดว่าเจ้าของตั๋วคงพอใจมากทีเดียว คุณผู้หญิง คงไม่ว่าอะไรนะถ้าผมจะขายตั๋วใบนี้ให้มิสเตอร์คนนี้ แววตาเด็ดเดี่ยว เธอรวบรวมเงินบนโต๊ะกลับใส่กระเป๋า แต่ดึงแบงค์พันใหม่เอี่ยมออกมาวางแทนที่ ฉันให้1,000 บาท ถ้าคุณจะขายตั๋วให้ฉัน ฝรั่งอ้วนตกใจเขาคำนวณค่าเงินกลับเป็น US ดอลลาร์ เท่ากับ30 ดอลลาร์ อยู่อเมริกาซื้อยีนได้1ตัว เงินแค่นี้นับว่าน้อยมาก แต่เมื่อคิดถึงว่าตั๋วเครื่องบินเข้ากรุงเทพธรรมดาราคา 1,600 บาท ก็นับว่าต้องจ่ายเพิ่มไม่น้อยเลย เขาเริ่มร้อนใจ ถ้าตนเป็นฝ่ายแพ้แปลว่าต้องติดแงกบนเกาะต่ออีกคืน ค่าอาหารที่พักก็ราวๆนี้ สู้ยอมเสียเพื่อได้บินวันนี้จะดีกว่า เขายืนคิดนิดหนึ่ง จึงควักใบละพันหนึ่งใบกับใบละร้อยสองใบ เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมให้1,200 บาท เต็มที่แค่นี้ก็น่าจะมากเกินแล้ว หญิงสาวรังเล ประหนึ่งว่าเงิน1,200 บาทมากเกินความสามารถของเธอ แต่แล้วเธอก็หยิบใบละร้อยสามใบโปะลงไปเพิ่ม ฉันมีทั้งหมดแค่นี้แหละ เธอกล่าวเบาๆ น่าสงสาร ในสังคมทุนนิยม เงินซื้อเมตตาทำได้ ชายอ้วนกลั้นใจ หยิบแบงค์สีม่วงออกมาอีกหนึ่งใบ ผมให้1,500พอไหม ทั้งสามมองกันจำนวนเงินไม่น้อยทีเดียว หญิงสาวนิ่งเงียบ เธอค่อยๆเก็บเงินกลับคืนกระเป๋า ตกลงว่าผมขายตั๋วให้สุภาพบุรุษท่านนี้ คนขายตั๋วประกาศ คุณผู้หญิงคงไม่คัดค้าน เธอหัวเราะแห้งแล้ง <laughs> ถ้าฉันให้มากกว่านั้น ก็ไม่มีเงินพอจ่ายค่าตั๋วแล้ว คุณขูดฉันเกลี้ยงกระเป๋า เสียใจด้วยนะคุณผู้หญิง ฝรั่งอ้วนพูดตามมารยาทแต่ปกปิดความยินดีไม่มิดหน้า ไม่เป็นไรหรอก เธอพูดแค้นๆอาจเป็นโชคดีของฉันก็ได้ พายุแรงอย่างนี้ไม่เหมาะกับการบินสักเท่าไหร่ สำเนียงเหมือนจะเอ่ยแช่งไกลๆ ชวนให้คิดถึงเหตุการณ์เครื่องบินตกที่สมุยหลายปีก่อน ชายหนุ่มหลังเคาน์เตอร์ยื่นตั๋วโดยสารให้ฝรั่ง นี่ตั๋วของคุณ ฝรั่งยื่นเงินให้คนขายตั๋วอย่างรู้ทัน นี่เงินค่าตั๋ว บวกเงินพิเศษของคุณ ชายหนุ่มรับไปนับทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ โชคดีมิสเตอร์ รถตู้ไปสนามบินจะออกใน15 นาทีข้างหน้า มันจอดอยู่เยื้องธนาคาร คุณรีบไปขึ้นเถอะ เมื่อฝรั่งจากไป หญิงสาวก็เอื้อมมือข้ามเคาน์เตอร์ ดึงใบละพันจากมือคนขายตั๋ว ซื้อกับข้าวให้ลูก มีเสียงรถวิ่งมาจอดดังเอียดหน้าร้าน ฝรั่งแก่ๆผู้หนึ่งลงจากรถงกงกเงินเงิน อีกสักรอบก็ดี เธอรีบคว้ากระเป๋าเดินทางวิ่งกลับไปด้านในของร้านทำทียืนดูสินค้าที่ระลึก ตาคอยชำเลืองจังหวะก้าวของผู้โดยสารคนใหม่